กินข้าวนำกันครับทุกคน มื้อนี้ได้เป็นเมนูแกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม เบิ่งแหน่พี่น้อง อู้ <laughs> บ่ได้กินโดนแฮงนะครับ เมนูนี้ ปลากดแบบมันๆ ไปซื้ออยู่ตลาดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หาเองดอก ไปหาอยู่ตลาด มาครับ บาดนี้ เบิ่ง พู้นน่ะ เนื้อปลากดแหม มันดี แกงใส่หน่อไม้ส้ม แบบแซ่บๆ ซื้อมาสามตัว ตักบ่เบิดครับ ตัวใหญ่ แต่ว่าบ่ไข่ หังมันครับพู้นน่ะ ผมบ่ได้เอามันออกเลย แบบแกงอยากให้มันแบบ น้ำมันสิมันๆ แหน่จักหน่อยหนึ่ง ก็เลยบ่เอาออก จ้ำน้ำก่อนเนาะ เป็นสีครึมๆ คือจั่งฝนสิตกนะ เข้ากันคัก แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม ของคู่กัน มันน่าจะแบบไข่แล้วบ่จักเนาะ มันฝนหลายรอบแล้วครับ หากินยากนะครับ ปลากดเนี่ย ผักอีตู่ ที่จริงแล้วมีตัวใหญ่กว่านี้อยู่ แบบท้องใหญ่ๆเลย ผมบ่กล้าเอา ผมย้านมันบ่ไข่ สุดท้ายก็บ่ไข่อีหลี เอาไซส์น้อยลงมาหน่อยนึง มีแต่น้ำมันในท้อง แต่ว่าหังมันดีครับ ปลากดกำลังมันเลย ข้าวเช้าเด้มื้อนี้ เพิ่งออกกะมาครับ สามโต อีกตัวหนึ่งเอาไว้กินเที่ยง ถ้าแม่นนอนบ่ตื่นเที่ยงก็คือสิได้กินแลง แซ่บ ไปหามาลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม ของคู่กัน เอา คำสุดท้ายครับพี่น้อง ซดน้ำเล็กน้อย